รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนที่จะพบกับนักร้องนะครับที่มาแข่งขันคนต่อไปถามคุณตั๊กนิดนึงดีกว่าได้เจอกับเพื่อนรักคุณบ้างหรือไม่คุณสุนารีราชสีมา
ก็บางครั้งค่ะไม่ถึงกับบ่อยบางครั้งบางทีแบบว่า นานๆจะมาเข้าฝันสักทีอะค่ะ บางทีหนูยังฝันถึงพี่เลย หนูยังฝันถึงพี่เลยนะ
พี่สุนารีนะครับไม่ใช่ซานตาคลอส
เป็น
ทำไมต้องซานตาคลอสวะ
เป็นปล่อยเขาครับปล่อย อย่าไปถามสิครับถามแล้วยิ่งไปกันใหญ่ครับ
เผื่อจะได้อะไรดีๆลองถามสิทำไม
เขาก็สุขสบายดีค่ะโดยเฉพาะตอนนี้นะชีวิตก็น่าจะ happy ดีนะคะได้สามีฝรั่งมีความสุข happy ไปแล้ว
ที่ถามเนี่ยเพราะนักร้องผู้แข่งขันคนต่อไปของเราเนี่ยนะครับ เธอมีชีวิตคล้ายๆคุณสุนารีเลย อยากรู้ไหมว่าทำไมไปถามเธอดีกว่าครับน้องดรีม มาแล้ว แนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องดีมค่ะอายุ 17 ช่างแต่งหน้าจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ลูกสวยจัง
เสียงแบบนี้ใช่ใช่ไหม
น้องดีมนะคะก็เป็นคนที่ ร่างเป็นชายแต่ว่าใจเป็นหญิงค่ะ
นี่
สวย
เห็นบอกว่าตั้งแต่เด็กมาไม่เคยรู้ว่า เพศหญิงเพศชายอะไรแตกต่างกันยังไงอะไรเลยใช่ไหม
คือตั้งแต่เกิดมาไม่เคยคิดว่าโลกของเรามีแค่สองเพศค่ะคิดว่ามี เพศทางเลือกหลากหลาย คิดว่ามีสามเพศมาตลอดเลยค่ะ
อย่างนั้นเลยเป็นปมด้อยไหม
ไม่ค่ะ หนูก็รู้สึกดีแล้วก็โอเคกับสิ่งที่เป็นค่ะ
อ่าฮะแล้ววันนี้มาคนเดียวเปล่า
วันนี้มากับแฟนค่ะ
โอ้แฟนอยู่ไหนเอ่ย อ้าวหวัดดีครับอ้าวแฟนนั่งอยู่ตรงนั้นเองนะครับแฟนมาจากไหนครับ
แฟนเป็นลูกครึ่งเยอรมันค่ะ
ฝรั่งนะพูดง่ายๆเป็นต่างชาติเหมือนกันแล้วไปเจอกันได้ไง
มีวันหนึ่งนะคะหนูไปห้างสรรพสินค้าไปเจอเขาค่ะเขามากับครอบครัวนะคะเราเห็นเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยคนนี้ตรงสเปคเราชอบมากเลย ใช้ช่วงจังหวะที่เขาอยู่คนเดียวเราเดินไปขอเฟซเลยค่ะ
โอ้แล้วเขาให้ไหมแล้วเขาให้ไหม
เขาให้ค่ะ
เขาให้เลยแล้วหลังจากนั้นก็ติดต่อทางเฟซเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ติดต่อกันอยู่นานไหม
ก็ระยะเวลาประมาณ2 เดือนค่ะ
2 เดือนเลยแล้วใครจีบใครก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้น
หนูเป็นคนจีบก่อนค่ะ เป็น สาวประเภท2ต้องกล้าคิดกล้าทำค่ะ
แล้วเขารู้ไหมว่าเราเป็นสาวประเภท2
ตอนแรกเขาไม่รู้ค่ะมีเพื่อนของเขานะคะไปบอกเขาว่าเราเป็นสาวประเภท2เขาก็ อึ้งนิดๆแต่เขาก็รับได้ที่เราเป็นแบบนี้เราก็ใช้เวลาคุยกัน อยู่สักพักนะคะ
แล้วตอนขอเป็นแฟนเขาขอเราหรือเราขอเขา
หนูขอเขาค่ะ
แล้วเราบอกเขาว่าไง
คือหนูแสดงออกด้านการกระทำมากกว่าค่ะพาเขาไป ดูหนังเข้าวัด ไปทุกๆที่ที่ทำให้เขามีความสุขอะค่ะก็คุยกันก่อนนะคะประมาณถึง3 เดือนก็หนูก็ถึงตกลงถามเขาว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานะอะไรกันเขาก็ตอบหนูว่า my girlfriend ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าเขาจะต้องกลับพรุ่งนี้ ก็ต้องกลับเยอรมันแล้วเนี่ยอยากบอกอะไรเขา
ก็อยากบอกว่า ถ้าพรุ่งนี้กลับเยอรมันถึงแม้เราอาจจะไม่ได้คุยกันหรืออาจจะไม่ได้คบกันต่อ ก็ขอให้เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ
โอ้ย รู้เรื่องไหมเนี่ย Understand
เขาพูดไทยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เลยเหรอแล้วเวลาพูดเขาพูดภาษาอะไรอ่ะ
พูดภาษาไทยมันใช่ใช่ผสมเขาก็จะพอเข้าใจบ้าง
ผสม โอเค Would you like to say something if you're going back to German?
Hello? Yes, I will say that I love you.
โอ้ย Oh, thank you.
เอาเซ เอาเซ น่ารักมาก
ว้าว
You want to going back to German or not?
No, I'm finished.
Finish?
Yes, in German.
Sure?
Yes.
โอเคเขาไม่กลับแล้วอ่ะดีไหม
ค่ะ ดีค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ
ดี โอ้เอายินดีด้วยนะครับขอให้รักกันไปนานๆนะครับ เห็นความรักของเด็กแล้วแหมได้แต่คิดในใจนะสำหรับผมอ่ะ เด็กเป็นอนาคตของชาติแต่จะมีใครบ้างที่เป็นอนาคตของเรา อ้าวแต่ที่แน่ๆตอนนี้น้องดรีมนะครับรับไปก่อน 5,000 บาทอยู่ตรงนี้ครับ ต้องชนะเท่านั้นนะถึงจะได้ 5,000 บาทนี้กลับไปนะครับตอนนี้4คนอยากเจอกับใครแข่งกับใครมากที่สุด
ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ
ยังไม่ได้คิดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูมาสุ่มกันก่อนดีกว่าพบกับวงล้อแจ้งเกิดเราครับ และคนที่ได้แข่งกับน้องดรีมวันนี้คือมุนครับ โอ้ย เอาแล้ว มาแล้ว
เดี๋ยวจะได้รู้กัน
นี่วันนี้น้องดรีมจะร้องเพลงอะไรคะ
เพลงกับคำสาลาค่ะ
พี่ไม้
มาถามแอร์บ้างแอร์จะร้องเพลงอะไรคะ
อะไรนะคะ
หนูจะร้องเพลงอะไรมาสู้กับเขาคะ
อะไรนะ
หนูจะเอาเพลงอะไรมาสู้กับเขาคะ
อ๋อ หนูเนี่ยนะคะเป็นสายเต้นค่ะเพราะฉะนั้นหนูจะเอาเพลงเชฟบะของพี่ฮายมาร้อง
เอาละสงครามกำลังจะเกิดขึ้นนะครับดรีมปะทะแอร์นะแล้วมาพบกับเธอเลยน้องดรีมกับเพลงกับคำสาลา
คำสั้นๆที่ความยาวมันบ่ถึงนาทีอาจทำลายหลายล้านนาที สิ่งดีๆที่เฮาร่วมก่อ ใจเย็นไว้สาวเว้ายังออกมาหูโตบ่นอ เรื่องมือนี้อายสิบอกคือต่อ แค่อยากขอให้เห็นแก่ หา เขาเก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสียงไว้สาก่อนคนดีของอายตะกี้ตะก่อนฮักกันสำใดอยากให้ลองดองดูจักคราวเก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสียงไว้สาก่อนอย่าด่วนอย่าฟ้าวบ่ต้องปากันฮักกันคือเก่าให้เป็นคือเก่า อายขอให้เจ้ากับคำสาลา คำสั้นๆที่ความหมายมันรุนแรงเกินไปมันสะเทือนหอดหัวใจอาย หยุดเอาไว้เศร้าเว้าเด้อลา อยู่กันมาดนต้องมีสักคนที่มีปัญหา ผิดใจกันเพราะเรื่องธรรมดาอย่าถือสาให้มันเป็นเรื่องราว เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสียงไว้สาก่อนอย่านี้คนนาย ตะกี้ตะกอนฮักกันสำใดอยากให้ลองตรองดูจักลาวเก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสียงไว้สาก่อนอย่าด่วนอย่าฟ้าวบ่ต้องปากันฮักกันคือเก่าให้เป็นคือเก่า ไอ้ขอให้เจ้ากับคำสา ลา เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสียงไว้สาก่อนคนดีของอ้าย ตะกี้ตะกอนฮักกันสำใดอยากให้ลองตรองดูจักลาวเก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสียงไว้สาก่อนอย่าด่วนอย่าฟ้าวบ่ต้องปากันฮักกันคือเก่าให้เป็นคือเก่า ไอ้ขอให้เจ้ากับคำสา ลา
โอ้โห นี่เป็นไม้พิลมพรที่นุ่มมาก
เออนะพี่
แม่
เพราะ
นุ่มๆใสๆ
ไปอีกแนวหนึ่งเลย เอาฟังคอมเมนต์เลยดีกว่า
เ
สียงหนาเสียงหนาแล้วมีพลังจริงๆนะถ้าเสียงพี่ไม้เนี่ยนะฮะเขาจะมีลูกกระชอกของเขา
ใช่ทางเขาเลย
จะมีลูกกระแทกของเขา
ลูกกระแทกอะลูกกระแทกเขาก็จะมี
อย่าด่วนอย่าฟ้าวใช่ป่ะแต่ส่วนน้องร้องอ่ะอย่าด่วนอย่าฟ้าวมันกลายเป็นลูกหวานไปอีกอะครับ
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนเสียงไว้สาก่อนอย่าด่วนอย่าฟ้าว บ่ต้องปากันฮักกันคือเก่าให้เป็นคือเก่า ไอ้ขอให้เจ้ากับคำสา ลา
หวานมันมาทางหวานน่ะเพราะจังเลย
พี่ไม้จะแข็งแรง
มันคือเพราะไปอีกแบบหนึ่งอะลูกจ๋าเฮ้ยแอดดีมถามเจ๊มีเพื่อนเหลือๆไหม ชอบกินไส้กรอกเยอรมัน
เป็นเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะจะบอกว่าจะใสมันก็ไม่ใช่ใสทั้งหมด มันจะแบบเขาเรียกเสียงแกร่งๆเสียงสะอาด
พี่ก็ไม่อยากจะชมเยอะแต่ถามว่าพี่ชอบไหมชอบแต่พี่ก็ไม่อยากชมเยอะเพราะว่าพี่เกรงใจอีกฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่ได้ออกมาร้อง
แม่ไม่พูดเงี้ย
ก็ นี่ หนูฟังแม่พูดก่อนแม่บอกไม่อยากชมเขาเยอะเพราะแม่อยากเก็บคำชมไว้บ้างเพราะอีกฝั่งนึงยังไม่ได้ร้องเดี๋ยวทุกท่านเดี๋ยวคอยดูลูกสาวดิฉันก่อน
มูซะใหญ่เลยมีเงินเท่าไหร่เอาไปให้เขาให้หมด
ไม่ได้สิลูกหนูต้องทำไม่ได้สิลูก
เก็บเงิน ได้หนูจะปกป้องเงินของรายการไว้เองค่ะ
ให้มันได้อย่างนี้
แต่แม่ก็เอาใจช่วยนะลูกนะเพราะว่าแม่แอบฟังหนูร้องตั้งแต่แม่อยู่ข้างในแล้วแอบฟังหนูร้องมา
เป็นไงแม่
กำลังตักข้าวเข้าปากพอหนูร้องพูดพ่อออกมา
ที่คุณดรีมร้องได้เพราะแบบนี้น่าจะเพราะว่ามีกำลังใจดีๆมานั่งเชียร์อยู่ติดขอบเวทีแน่ๆช่วงหน้าพบกับเชฟบะในแบบฉบับของคุณแอร์จะบะได้ขนาดไหนปกป้องบัลลังก์ดวงดาวไว้ได้หรือไม่พักสักครู่เดียว